เราจะมาพามาตะลอนทัวร์ในห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลอุทัยนะคะ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินนี้จะมีห้องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตรงเนี้ยเขามีอะไรกันบ้าง ตอนเนี้ยเป็นช่วงโควิด แต่ว่าเราไม่ใส่แมส ไม่ใส่แมสอ๋อที่ไม่ใส่แมสเพราะว่าเวลาที่เราพูดเยอะๆมันจะทำให้พร่องออกซิเจนได้นะคะ เราก็เลยขออนุญาตเปิดแมสออกนิดนึง แต่จริงๆแล้วการมาโรงพยาบาลหรือการออกนอกบ้านเราจะต้องใส่แมสนะคะ อย่าทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
ดีแหละ
อันนี้นะคะ อันนี้เราจะมาดูกันนะ อันนี้จะเป็นเตียง1เตียง2แล้วก็เตียง3เตียง3อันนี้จะเป็นห้องเบอร์1นะคะ เป็นห้อง negative นะคะ ไว้สำหรับใช้ตรวจโควิด อันนี้ห้องเบอร์2เรามาดูกันต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลังของห้องเบอร์1ที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเบอร์1นะคะ เวลาคนไข้ตรวจโควิดเราก็จะเดินออกมาประตูนี้แล้วก็จะมีจุดให้ล้างมือนะคะ แต่ตอนนี้เอาอุปกรณ์ออก เราจะเอาอุปกรณ์อะไรพวกนั้นมาวางเฉพาะเวลาที่คนไข้มาตรวจโควิดนะคะ ส่วนห้องเบอร์2ที่เราบอกก็คือห้องนี้ทัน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 
Oh no!
ชีวิตหรือว่าห้องชันสูตรนั่นเอง แต่เราจะไม่เข้าไปนะคะ ตอนนี้ไม่กล้าเข้าไปคนเดียวแหละ ห้องล้างตัวสำหรับเปนอนนะคะ แล้วก็ห้องล้างตัวสำหรับชาย แล้วก็ห้องล้างตัวสำหรับผู้หญิง ส่วนอันนี้นะคะ จะมีกุญแจล็อกไว้ จะไม่ได้ให้ใครเข้าไปมั่วๆนะคะ เผื่อว่าบางทีคนไข้หรืออะไรเงี้ยเขาจะหาห้องไม่เจอเขาก็จะผลักประตูเข้าไปอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือเข้าไม่ได้ จะต้องได้รับอนุญาตได้กุญแจ จะมีเจ้าหน้าที่เก็บกุญแจไว้นะคะ แล้วทางนี้นะคะ ถ้าเดินวนมาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์การดำต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดามแขนดามขาอุปกรณ์ spinal board อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ถังดับเพลิงตามมาตรฐานส่วนนู้นรถ ambulance สำหรับรับคนไข้อุบัติเหตุฉุกเฉินที่โทรเข้ามาเบอร์ 1669 และอยากให้ทุกคนจำไว้นะคะว่าเบอร์ 169 โทรฟรีโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรได้ฟรีแต่อย่าโทรเล่นนะคะ 1669